ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ผลการปฏิบัติงานตำแหน่งพนักงานราชการ การประเมินครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้รับการประเมินนางวิภาวี เวียงคำ ครูกศน.ตำบลเสือเฒ่า ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติพนักงานราชการ ตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งกศน.ตำบลเสือเฒ่า ตั้งอยู่บ้านเข็งใหม่พัฒนาหมู่ สิบสี่ ตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม โครงสร้างการบริหารงานสกรระดับตำบลเสือเฒ่า ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลต่อแขวง หนึ่ง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน สอง มีการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา สี่ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด โดยได้รับอนุมัติจากผู้บริหารสถานศึกษา ห้า มีการประเมินสรุปและรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน สกร.กำหนดโดยมีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน หกสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเอ็ด คน สอง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน สาม มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน สี่ มีสรุปรายงานการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติการศึกษานอกระบบโรงเรียนแอนเนตครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาทั้งหมด สี่ คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้เรียนคาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียน ต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียนย้อนหลังและเทียบโอน สกร ระดับตำบลเสือเฒ่ามีนักศึกษาเข้าเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบสาม คน ระดับม.ต้น ลงทะเบียนจำนวน สี่ คน จบหลักสูตรจำนวน สอง คน คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับม.ปลาย ลงทะเบียนจำนวน สอง คน จบหลักสูตรจำนวน สอง คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมลงทะเบียน สี่ คน จบหลักสูตร สาม คน คิดเป็น เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับ หนึ่ง สรุปรายชื่อผู้เข้าสอบปลายภาครายบุคคลทุกระดับ สอง สรุปรายชื่อผู้เข้าสอบปลายภาครายวิชาทุกระดับ ระดับม.ต้นจำนวน ยี่สิบเก้า คน เข้าสอบจำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับม.ปลายจำนวน สามสิบเอ็ด คน เข้าสอบจำนวน ยี่สิบแปด คน รวม หกสิบ คน เข้าสอบ ห้าสิบสาม คน คิดเป็น แปดสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามสอบโรงเรียนบ้านเชียงยืนพิทยาคม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกรระดับตำบลเสือเฒ่า มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบมีผลสัมฤทธิ์เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปดังนี้ ระดับม.ต้น ยี่สิบเก้า คน มีผลสัมฤทธิ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับม.ปลาย สามสิบเอ็ด คน มีผลสัมฤทธิ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน ยี่สิบแปด คน รวมจำนวน หกสิบ คน มีผลสัมฤทธิ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน ห้าสิบสาม คน คิดเป็น แปดสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตร หนึ่งถึงสามสิบ ชั่วโมงผู้เรียนตั้งแต่ หก คนขึ้นไป จำนวน หก กลุ่ม ประกอบด้วย วิชาการทำโดนัทจิ๋วจำนวน สาม ชั่วโมง วิชาการทำสายรัดซิ่นจำนวน ห้า ชั่วโมง วิชาการปลูกผักไฮโดรโปนิกจำนวน ห้า ชั่วโมง วิชาการปลูกผักไฮโดรโปนิกจำนวน ห้า ชั่วโมง วิชาการทอพรมเช็ดเท้าจำนวน ห้า ชั่วโมง สอง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ผู้เรียนตั้งแต่ สิบเอ็ด คนขึ้นไป วิชาการทอเสื่อกลายขิดจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง สาม โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ ซึ่งจัดในรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการทำสายรัดซิ่น ซึ่งดำเนินการสอนในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการสกร ระดับอำเภอเชียงยืน สร้างเสริมภูมิคุ้มกันในโลกดิจิทัล รู้เท่าทันเทคโนโลยี Digital Resilience and Technology Literacy สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการสกรอำเภอเชียงยืน พัฒนาหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ คู่ความยั่งยืน วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืน เป้าหมายตามแผน เจ็ด คน ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสกรอำเภอเชียงยืนส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมายตามแผนจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงานที่นำความรู้ไปใช้เพิ่มรายได้ ห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายตามแผนจำนวน เจ็ด คน ผลการดำเนินงานที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองจำนวน เจ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายตามแผนจำนวน เจ็ด คน ผลการดำเนินงานที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคมจำนวน เจ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายตามแผนจำนวน สาม คน ผลการดำเนินงานที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมจำนวน สาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สรุปผลการดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยมีดังนี้ หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกรระดับตำบลเสือเฒ่า จำนวนเป้าหมาย สองร้อยสิบ คน ทำได้ สองร้อยสิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือดีที่ผู้ใหญ่แนะนำ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ประกอบด้วย หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชนบ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่ ห้า ตำบลเสือเฒ่า จำนวนเป้าหมาย สองร้อยสิบ คน ทำได้ สองร้อยยี่สิบ คน สอง บ้านหนังสือชุมชนบ้านโนนศรีสวัสดิ์ หมู่ที่ เก้า ตำบลเสือเฒ่า จำนวนเป้าหมาย สองร้อยสิบ คน ทำได้ สองร้อยยี่สิบสี่ คน สอง จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน ต่อกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จำนวนเป้าหมาย เจ็ดสิบห้า คน ทำได้ แปดสิบ คน สาม จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย จำนวนเป้าหมาย สามสิบ คน ทำได้ สามสิบหก คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สรุปผลความสำเร็จในการจัดโครงการ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดสกร ตำบลเสือเฒ่า หนึ่ง โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง โครงการสร้างสรรค์ปัญญาพัฒนาเขียนอ่าน สืบสานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม โครงการเปิดห้องสมุดแห่งการเรียนรู้ Open the Book Open the World เปิดหนังสือ เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบแปด สี่ โครงการวันเด็กแห่งชาติ ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า โครงการห้องสมุดสุดหรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลเสือเฒ่า ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาชุมชน เช่น ร่วมประชุม วางแผน การเข้าร่วมวางแผน เพื่อนำไปปฏิบัติในชุมชน เช่น เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมทอดกฐินอำเภอเชียงยืนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมงานประเพณีงานบุญข้าวคูณลาน สืบสานประเพณีของดีเมืองเชียงยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลเสือเฒ่าได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วน เช่น หนึ่ง โครงการระบบช่วยเหลือผู้เรียน เอ็ม เค Care สอง โครงการ ไลน์ โอ เอ ในการช่วยเหลือผู้เรียน สาม รับการประเมินห้องเรียนคุณภาพ สี่ สำรวจเด็กตกหล่นที่อยู่นอกระบบการศึกษา สิบห้าถึงสิบแปด ปี โครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมอบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ร่วมกับโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูแกนนำต้นแบบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดทำแผนการเรียนการจะต้องมีการสอดแทรกสาระเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกรายวิชา ทุกสาระการเรียนรู้ มีการจัดหลักสูตรที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วัดผล ประเมินผลตามสภาพจริงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักศึกษาสกรเป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม สามารถประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชาติ จัดกิจกรรมที่เน้นให้นักศึกษามีจิตสาธารณะ เช่น โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชา โคก หนองนาโมเดล เพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักศึกษาเป็นคนดี มีคุณธรรมสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข เป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักมีเหตุมีผลและรู้จักความพอประมาณเพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดี และเป็นคนดีที่มีความสุข ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนักศึกษา โครงการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและประเมินพฤติกรรมเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด กิจกรรมถอดบทเรียนขับเคลื่อนต้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่สำนักงาน สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดมหาสารคาม โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรมโครงการจัดกระบวนการและการพัฒนาอาชีพโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ